สวัสดีครับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ในธรรมและสัจธรรมแห่งชีวิตทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคาถามงคลชีวิต พื้นที่แห่งสติและปัญญาที่จะนำพาจิตวิญญาณของคุณให้ตื่นรู้ เบิกบาน และพบทางออกท่ามกลางความมืดมน วันนี้เราจะมาร่วมกันไขปริศนาแห่งกาลเวลา เปิดดวงชะตา เจาะลึกถึงก้นบึ้งของหัวใจสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ กับวาระพิเศษแห่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีที่ถูกขนานนามว่าเป็นรอยต่อแห่งกรรม และการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ท่านผู้ฟังครับ เคยไหมครับที่รู้สึกว่าทำดีแทบตาย แต่เหมือนว่ายทวนน้ำ ยิ่งพยายามไขว่คว้า ความสำเร็จกลับยิ่งถอยห่าง โดยเฉพาะชาวราศีกันย์ ผู้มีความละเอียดละออ มีมาตรฐานในชีวิตสูง และมักแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมา หลายท่านอาจรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในอุโมงค์ที่มืดมิด ปัญหาหนี้สินที่รุงรัง ความรักที่คลุมเครือ หรือความเจ็บป่วยทางกายและใจที่หาสาเหตุไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลสืบเนื่องจากกระแสแห่งดวงดาวและวิบากกรรมที่จัดสรรมา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยโบราณ ผสานกับมุมมองทางพุทธจิตวิทยา ถือเป็นปีหมุดหมายสำคัญ เปรียบเสมือนการผลัดใบของต้นไม้ใหญ่ มันคือช่วงเวลาที่เงากรรมจะพาดผ่าน ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อชำระล้าง หากท่านวางใจถูกที่ เข้าใจสัจธรรม และรู้วิธีรับมือ วิกฤตนี้จะกลายเป็นบันไดทองคำที่พาตัวท่านขึ้นสู่ที่สูง ชาวราศีกันย์นั้นมีสัญลักษณ์เป็นหญิงสาวพรหมจรรย์ถือรวงข้าว อันหมายถึงความบริสุทธิ์ ความอุดมสมบูรณ์ และสติปัญญา แต่เหรียญย่อมมีสองด้าน ความปรารถนาความสมบูรณ์แบบนี้เอง ที่บางครั้งกลายเป็นกรงขังความสุขของท่าน และเมื่อดาวมฤตยูและดาวเสาร์โคจรมาทำมุมสัมพันธ์ในเรือนชะตา มันจึงส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความรู้สึกนึกคิด ราวกับถูกบีบคั้นให้ต้องตัดสินใจในเรื่องที่ยากที่สุด ความละเอียดละออที่เป็นจุดเด่นของท่านนี้เอง บางครั้งมันกลับกลายเป็นมีดสองคมที่หันกลับมาทิ่มแทงหัวใจตนเอง ท่านมักเห็นจุดตำหนิเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นมองข้าม ซึ่งในทางโลกนั่นคือคุณสมบัติของผู้สร้างสรรค์งานคุณภาพ แต่ในทางธรรม หากจิตไปยึดติดกับความไม่สมบูรณ์แบบนั้น มันคือกองทุกข์กองใหญ่ที่ท่านสร้างขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว เมื่อก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กระแสพลังงานของดวงดาวจะเริ่มบีบให้ท่านมองเห็นความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ หรือดาวแห่งปัญญาและโชคลาภ จะมีการโคจรโยกย้ายในลักษณะที่ส่งผลต่อเรือนการงาน และการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต สำหรับชาวกัน มันคือสัญญาณเตือนว่า สิ่งเดิมๆที่เคยทำ วิธีคิดเดิมๆที่เคยใช้ อาจใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วในปีนี้ เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนครับว่า มนุษย์เราส่วนใหญ่กลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งความไม่แน่นอน แต่ในทางพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสิ่ง ว่าเป็นกฎสากลจักรวาล หากเราฝืนกฎนี้เราก็ทุกข์ แต่หากเราเข้าใจและไหลไปตามกระแสแห่งธรรม เราจะพบความเบาสบาย ดังนั้น การเตรียมตัวของชาวราศีกันในปีนี้ จึงไม่ใช่การเตรียมเกราะเพื่อต่อสู้ แต่เป็นการเตรียมใจให้ว่างพร้อมรับสิ่งใหม่ ที่จะเข้ามาแทนที่สิ่งเก่าที่ต้องเสื่อมสลายไป เมื่อพูดถึงการเสื่อมสลายและการสร้างใหม่ เราหนีไม่พ้นที่จะต้องกล่าวถึงอิทธิพลของดาวเสาร์หรือเทพเจ้าแห่งความทุกข์ระทมในสายตาของคนทั่วไป แต่ในมุมมองของนักปราชญ์ดาวเสาร์คือพระอาจารย์ผู้เข้มงวด ท่านไม่ได้เข้ามากลั่นแกล้ง แต่เข้ามาตรวจสอบรากฐานชีวิตของเราว่าแข็งแรงจริงหรือไม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ดาวเสาร์จะยังคงส่งกระแสถึงลัคนาของท่าน ในมุมที่เรียกว่าเล็ง หรือทำมุมตรงกันข้าม ในทางโหราศาสตร์ ถือเป็นจุดเปราะบาง โดยเฉพาะเรื่องของคู่ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง หุ้นส่วน หรือสัญญาผูกมัดต่างๆ ความหมายลึกซึ้งในทางธรรมคือ กรรมเก่าที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์กำลังจะเร่งรัดให้ชำระสะสาง ใครที่ไม่ใช่คู่บุญ อาจจะต้องจากจร หรือมีเหตุให้ขัดแย้งกันรุนแรง ส่วนใครที่เป็นคู่แท้ที่เกื้อหนุนกัน บททดสอบนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ของท่านแน่นแฟ้นดั่งหินผา การที่ดาวเสาร์เล็งลัคนานั้น มันเหมือนกับเราส่องกระจกเงาบานใหญ่ สิ่งที่สะท้อนกลับมาอาจไม่ใช่ภาพที่เราอยากเห็น อาจเป็นริ้วรอยแห่งความผิดพลาดในอดีต อาจเป็นนิสัยบางอย่างที่เราซุกซ่อนไว้ใต้พรมมานาน ปีนี้ท่านจะหนีความจริงข้อนี้ไม่ได้ ท่านจะต้องเผชิญหน้ากับเงาของตัวเอง และนี่คือที่มาของคำว่า เงากรรมที่ผมได้เกริ่นไว้ การยอมรับความจริงคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไข ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ดาวเสาร์ แต่อยู่ที่ปฏิกิริยาของใจเราที่มีต่อสิ่งที่เกิดขึ้น นอกจากดาวเสาร์แล้ว ยังมีอีกหนึ่งอิทธิพลที่เปรียบเสมือนหมอกควันที่ปกคลุมสายตา นั่นคือพระราหู ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ราหูจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ซึ่งส่งผลต่อภพอริ หรือศัตรูและอุปสรรคของชาวราศีกันย์ คำว่าศัตรูในที่นี้ ผมไม่ได้หมายถึงคนถือมีดมาทำร้าย แต่หมายถึงกิเลสและความหลงผิดที่เกิดขึ้นในใจเราเอง ราหูคือเงา คือความลุ่มหลงมัวเมา เมื่อราหูส่งผล ท่านอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ดูดีเกินจริง ข้อเสนอทางธุรกิจที่หอมหวานแต่เคลือบยาพิษ หรือความรักที่ดูหวือหวา แต่นำมาซึ่งความร้อนรุ่ม ชาวราศีกันย์ซึ่งปกติเป็นคนใช้เหตุผล ปีนี้ท่านต้องระวังอารมณ์ให้จงหนัก เพราะราหูจะทำงานกับความโลภและความหลง ถ้าสติไม่มั่นคง ท่านอาจตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตได้ แต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาส พระราหูนั้นหากเรามองในแง่ดี ท่านคือผู้กล้า นักเลง และผู้ที่มีไหวพริบปฏิภาณ หากชาวกันย์รู้จักใช้ปัญญาของดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน มากำกับความกล้าของราหู ท่านจะสามารถพลิกสถานการณ์จากเป็นรองให้กลับมาเป็นต่อได้ เรียกว่ารู้ทันกิเลสก็กลายเป็นปัญญา สิ่งสำคัญคือ อย่าเพิ่งรีบเชื่อสิ่งที่ตามองเห็น แต่ให้ใช้ใจสัมผัสและพิจารณาด้วยเหตุผลตามความเป็นจริงเสมอ ท่ามกลางมรสุมของดาวเสาร์และราหู ธรรมชาติย่อมไม่ใจร้ายจนเกินไปนัก เพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ยังมีแสงสว่างดวงใหญ่ที่คอยสาดส่องนำทาง นั่นคือดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งครูบาอาจารย์และคุณธรรม ที่จะโคจรเข้าสู่เรือนที่เป็นมงคลแก่ดวงชะตา ในช่วงจังหวะสำคัญของปี เปรียบเสมือนระฆังช่วยชีวิตที่ดังก้องขึ้นในยกสุดท้าย อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะส่งผลให้ชาวราศีกันย์มีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุน คำว่าผู้ใหญ่ในที่นี้อาจหมายถึงเจ้านาย ครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จะมีการดลจิตดลใจให้ท่านพบทางออกในปัญหาที่มืดแปดด้าน โอกาสใหม่ๆทางการงานจะเปิดกว้างขึ้น โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับความรู้ การสอน การแพทย์ หรือการเป็นที่ปรึกษา ซึ่งตรงกับจริตของชาวกันย์อยู่แล้ว สิ่งที่ต้องตระหนักคือ ดาวพฤหัสบดีนั้นให้ผลในเรื่องของความดีและความยุติธรรม หากท่านประกอบสัมมาอาชีพ ซื่อสัตย์สุจริต พลังของดาวพฤหัสบดีจะหนุนนำให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว แต่หากใครที่คิดทำทางลัด หรือหวังผลประโยชน์โดยไม่ถึงกับศีลธรรม แสงสว่างนี้ก็อาจกลายเป็นไฟที่แผดเผาความชั่วร้ายให้มอดไหม้ได้เช่นกัน ดังนั้นคาถาสำคัญของปีนี้คือ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน เมื่อเราเห็นภาพรวมของดวงดาวแล้ว เรามาเจาะลึกในเรื่องที่หลายท่านกังวลที่สุด คือเรื่องปากท้องและการเงิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีแห่งการจัดระเบียบทางการเงินขนาดใหญ่สำหรับชาวกันที่มีภาระหนี้สิน นี่คือปีทองแห่งการปลดแอกพันธนาการ แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าจะมีเงินก้อนใหญ่หล่นทับ แต่จะเป็นปีที่ท่านจะมีสติปัญญาในการบริหารจัดการ และจะมีช่องทางรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆ เข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหาย กฎแห่งแรงดึงดูดสอนเราว่า เราดึงดูดสิ่งที่เราเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้ หากใจท่านยังเต็มไปด้วยความกลัว ความกังวลเรื่องเงิน ท่านก็จะดึงดูดความขาดแคลนเข้ามา แต่ถ้าท่านปรับคลื่นความถี่ของจิตใจ ให้รู้สึกมั่งคั่งจากภายใน รู้จักให้ทานตามกำลัง รู้จักยินดีกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามา กระแสการเงินของท่านจะเริ่มไหลเวียนดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ดาวการเงินของชาวราศีกันในปีนี้ มีความสัมพันธ์กับแดนไกลหรือออนไลน์ ใครที่ยังทำธุรกิจแบบเดิมๆ หน้าร้านเดิมๆอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ใครที่กล้าปรับตัวเข้าสู่โลกดิจิทัล หรือติดต่อค้าขายกับต่างถิ่นต่างแดน จะมีโอกาสจับเงินก้อนได้มากกว่า การเปลี่ยนแปลงวิธีการหารายได้จึงเป็นกุญแจสำคัญ และอย่าลืมเรื่องการทำบุญเกี่ยวกับการให้ชีวิต หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเรื่องการเงินที่ติดขัด เพราะการให้ชีวิตคือการต่อชะตาชีวิตให้ตนเอง ขยับมาที่เรื่องของหัวใจ ดังที่ได้กล่าวไปแล้วว่า ดาวเสาร์เล็งลัคนา ความรักปีนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ สำหรับคนโสด ท่านอาจจะได้พบเจอคนที่มีอายุมากกว่า หรือมีความเป็นผู้ใหญ่สูง คนที่มีตำหนิ พ่อม่ายแม่ม่ายซึ่งไม่ใช่เรื่องเสียหาย เพราะคนเหล่านี้มักผ่านโลกมามาก และมีความเข้าใจชีวิต แต่อย่าคาดหวังความโรแมนติกหวานแหววแบบในละคร เพราะความรักปีนี้คือ ความรักแบบเพื่อนคู่คิดที่ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไป ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ต้องระวังคำพูดจาที่เชื่อดเฉือนอารมณ์ ชาวราศีกันมักมีวาจาเป็นอาวุธโดยไม่รู้ตัว ความหวังดีที่สื่อสารผิดวิธี อาจกลายเป็นการจับผิดและตำหนิ ปีนี้ขอให้ท่านฝึกปิดตาข้างหนึ่ง มองข้ามข้อบกพร่องเล็กน้อยของคนรัก และหันมามองข้อดีของเขาให้มากขึ้น จำไว้ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แม้แต่ตัวท่านเอง การให้อภัยคือทานอันยิ่งใหญ่ที่ทำได้ทุกวันในบ้านของท่านเอง หากความสัมพันธ์มันถึงทางตันจริงๆ และต้องจบลง ขอให้เข้าใจว่านั่นคือการหมดเวรหมดกรรมต่อกัน ให้จากกันด้วยดี อย่าจองเวร เพราะการผูกใจเจ็บจะนำพาเรากลับมาเจอกันอีกในรูปแบบที่ทุกข์ทรมานกว่าเดิม ขอให้ปล่อยวาง แล้วอวยพรให้เขาไปดี แล้วพื้นที่ว่างในหัวใจท่านจะพร้อมรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม ประเด็นที่น่าห่วงใยเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีกันในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า คือเรื่องสุขภาพ ทั้งของตนเองและญาติผู้ใหญ่ เนื่องจากท่านเป็นคนธาตุดิน การแบกรับความเครียดสะสม จะส่งผลโดยตรงต่อระบบทางเดินอาหาร กระเพาะ ลำไส้ และอาการปวดเมื่อยตามข้อกระดูก ซึ่งสอดคล้องกับอิทธิพลของดาวเสาร์ ในทางจิตวิทยาและแพทย์ทางเลือก กายกับจิตเป็นหนึ่งเดียวกัน อาการปวดท้องบ่อยๆ อาจเกิดจากความกังวลที่ย่อยไม่ได้ อาการปวดหลังอาจเกิดจากการแบกภาระที่หนักเกินไป ดังนั้นการรักษาทางกายด้วยยาแผนปัจจุบันเพียงอย่างเดียว อาจเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ ท่านต้องหันกลับมารักษาที่ใจด้วย การฝึกสมาธิบำบัด หรือการเดินจงกรม สัมผัสพื้นดินด้วยเท้าเปล่า grounding จะช่วยถ่ายเทพลังงานลบออกจากร่างกายชาวธาตุดินได้ดีมาก พยายามพาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติ ต้นไม้ สายน้ำ ให้ธรรมชาติช่วยเยียวยา และที่สำคัญคือการนอนหลับ ชาวกันมักคิดวนเวียนจนนอนไม่หลับ ปีนี้ท่านต้องฝึกวางความคิดทิ้งไว้ก่อนหัวถึงหมอน บอกตัวเองว่า พรุ่งนี้ค่อยคิดต่อ ตอนนี้คือเวลาพักผ่อนของร่างกาย ปีนี้สิ่งที่ชาวราศีกันต้องท่องให้ขึ้นใจคือคำว่า ขันติ หรือความอดทนอดกลั้น ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะไม่ได้มาแบบสายฟ้าแลบ แต่จะมาแบบฝนตกทีละนดจนเต็มตุ่ม ใครที่ใจร้อน อยากรวยเร็ว อยากสำเร็จไวจะต้องเจ็บตัว แต่ใครที่รู้จักศิลปะแห่งการรอคอย เพาะบ่มเมล็ดพันธุ์ด้วยความใจเย็น จะได้กินผลไม้ที่หวานฉ่ำที่สุด มีคำกล่าวของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งว่า ยามบุญมาวาสนาช่วย ที่ป่วยก็หาย ที่หน่ายก็รัก แต่ยามบุญไม่มาให้ภาวนารอ คำว่าภาวนารอไม่ได้หมายถึงให้นั่งงอมืองอเท้า แต่หมายถึงให้ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดในทุกๆวัน โดยไม่คาดหวังผลลัพธ์ว่าจะต้องเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ เมื่อเราเลิกกดดันเวลา เวลาจะเข้าข้างเรา จงมองดูชาวนาที่หว่านข้าว เขาไม่สามารถไปดึงต้นข้าวให้โตเร็วๆได้ สิ่งที่เขาทำได้คือดูแลน้ำ ใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืช แล้วปล่อยให้ธรรมชาติทำหน้าที่ของมัน ชีวิตของท่านในปีนี้ก็เช่นกัน จงทำเหตุให้ดี แล้วผลจะดีเอง หน้าที่ของท่านคือทำ หน้าที่ของผลลัพธ์คือมาเมื่อถึงเวลา หากเข้าใจกฎข้อนี้ ความทุกข์ใจจะลดลงไปกว่าครึ่ง เพื่อให้เห็นภาพของการพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี ผมอยากขอยกเรื่องในสมัยพุทธกาลของนางปตาจารามาเล่าสู่กันฟัง นางเป็นหญิงสาวที่สูญเสียทุกอย่างในชีวิตพร้อมกัน ทั้งสามี ลูกสองคน พ่อแม่และพี่ชาย นางเสียสติ เดินเปลือยกาย ร้องไห้คร่ำครวญด้วยความทุกข์แสนสาหัส จนผู้คนรังเกียจและขับไล่ แต่เมื่อนางได้มาพบพระพุทธองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงใช้เวทมนต์คาถาใดๆช่วยนาง แต่ทรงตรัสเรียกสติด้วยคำสั้นๆว่า จงกลับมามีสติเถิดน้องหญิง และเทศนาเรื่องความไม่เที่ยงของสังขาร ความพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดาของโลก ทันใดนั้นสติของนางก็กลับคืนมา ความโศกเศร้าที่เหมือนจะฆ่านางให้ตาย กลับกลายเป็นเชื้อเพลิงแห่งปัญญา ทำให้นางบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เถรีผู้ยิ่งใหญ่ เรื่องนี้สอนชาวราศีกันว่า ไม่ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านจะเจอวิกฤตหนักหนาแค่ไหน ท่านไม่ได้สูญเสียทุกอย่างเหมือนนางปตาจารา และถึงแม้จะสูญเสีย สิ่งที่ท่านยังมีอยู่เสมอคือ ลมหายใจและสติ หากท่านเรียกสติกลับมาได้ ปัญหาที่เห็นว่าใหญ่เท่าภูเขาจะเล็กลงเท่าเม็ดทราย และท่านจะเปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำเป็นผู้ตื่นรู้ นี่คือปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ทีนี้เราลองมาเจาะดูไทม์ไลน์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันบ้างนะครับ เพื่อให้ท่านวางแผนชีวิตได้รัดกุมขึ้น ในช่วงไตรมาสแรกของปี ตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคม เป็นช่วงเวลาของการเตรียมดิน ท่านอาจจะยังรู้สึกอึดอัด มีเรื่องต้องสะสางของเก่า งานเก่า หนี้เก่า หรือปัญหาสุขภาพที่เรื้อรัง จะแสดงอาการชัดเจน ช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบลงทุนใหญ่ หรือตัดสินใจอะไรที่เสี่ยงเสี่ยง ให้เน้นการเก็บกวาดชีวิต จัดบ้านใหม่ ทิ้งของที่ไม่ใช้ เคลียร์เอกสารที่คั่งค้าง รวมถึงการชำระใจ ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเข้าวัดปฏิบัติธรรม หรือถือศีลกินเจเพื่อเป็นการล้างพลังงานลบที่ติดตัวมาข้ามปี หากเปรียบเป็นฤดูกาล นี่คือหน้าแล้งที่ท่านต้องอดทน ขุดบ่อลอกคลอง เตรียมรองรับน้ำฝนที่จะตกลงมา อย่าน้อยใจว่าทำไมยังไม่เห็นผล เพราะรากไม้กำลังหยั่งลึกลงดิน ยิ่งรากลึกเท่าไหร่ เมื่อถึงเวลาเติบโต ต้นไม้ชีวิตของท่านจะยิ่งมั่นคงเท่านั้น
เมื่อย่างเข้าสู่ช่วงเดือนเมษายนถึงสิงหาคม บรรยากาศจะเริ่มเปลี่ยนแปลง ดาวพฤหัสบดีเริ่มส่งพลังชัดเจนขึ้น ท่านจะเริ่มมองเห็นลู่ทางใหม่ๆ หรือได้รับความช่วยเหลือจากมิตรสหาย ที่เคยติดขัดจะเริ่มคลายตัว ใครที่ตกงานมีโอกาสได้งาน หรือได้โยกย้ายไปในตำแหน่งที่เหมาะสมขึ้น ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ต้องกล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone หากมีใครหยิบยื่นโอกาสให้ แม้จะเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำก็ขอให้ลองเปิดใจศึกษา เพราะนั่นอาจเป็นประตูสู่ขุมทรัพย์ที่ท่านมองหามานาน เรื่องความรักและความสัมพันธ์ก็จะเริ่มมีความชัดเจนขึ้น ใครที่ไม่ใช่จะเดินจากไป ใครที่ใช่จะเริ่มปรากฏตัว แต่ข้อควรระวังในช่วงกลางปีคือความประมาท เมื่อสถานการณ์เริ่มดีขึ้น อย่าเพิ่งเหลิงหรือใช้จ่ายเกินตัว เพราะดาวเสาร์และราหูยังคงทำหน้าที่อยู่ หากท่านเผลอไผลไปกับกิเลสเพียงชั่ววูบ อาจจะสะดุดขาตัวเองล้มลงได้ง่าย ๆ จงใช้สติประคองความโชคดีนี้ไว้อย่างถ่อมตน ในช่วงโค้งสุดท้ายของปี ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคม จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ของการกระทำของท่านตลอดทั้งปี ใครที่อดทนสร้างเหตุดีมาตลอด จะได้เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ความสำเร็จจะปรากฏชัดเจน ทั้งเรื่องชื่อเสียง การเงิน และความมั่นคงในจิตใจ สำหรับชาวราศีกันย์ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คน คำพูดของท่านจะมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเจรจาต่อรอง หรือเริ่มโปรเจกต์ระยะยาวที่จะส่งผลไปถึงปีถัดไป ปัญหาหนักอกที่แบกมาตั้งแต่ต้นปี จะถูกวางลงอย่างเบามือ ท่านจะรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ในร่างเดิม อย่างไรก็ตามอย่าลืมแบ่งปันความสำเร็จนี้คืนสู่สังคม การบริจาคทาน การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส จะเป็นการต่อยอดบุญกุศลให้หมุนเวียนไม่รู้จบ เปรียบเสมือนชาวนาที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ก็แบ่งพันธุ์ข้าวไว้ปลูกในปีต่อไป และแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน ชีวิตจึงจะอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน เพื่อให้สอดคล้องกับจริตของชาวราศีกันย์ซึ่งเป็นธาตุดิน การเสริมดวงในปีนี้ควรเน้นความหนักแน่นและมั่นคง การไปกราบไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ หรือพระพุทธรูปปางนาคปรก จะช่วยเสริมพลังบารมี และคุ้มครองดวงชะตาได้ดีเป็นพิเศษ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่แนะนำคือวัดที่อยู่ติดภูเขาหรือถ้ำ เพราะมีพลังของธาตุดินและหินที่เข้มข้น จะช่วยดูดซับความวุ่นวายในใจท่านได้ดี การทำบุญด้วยอิฐ หิน ปูน ทราย เพื่อสร้างโบสถ์วิหาร หรือสร้างสาธารณประโยชน์ เป็นการแก้เคล็ดเสริมความมั่นคงในชีวิต หน้าที่การงานและการเงิน นอกจากนี้การปลูกต้นไม้มงคลในบ้าน โดยเฉพาะไม้ที่มีชื่อเป็นมงคล และมีความทนทาน เช่น ต้นกวักมรกต หรือต้นวาสนา จะช่วยดูดซับพลังงานดีๆ เข้ามาในบ้าน และสีมงคลประจำปีนี้ของท่านคือสีโทนธรรมชาติ เช่น สีเขียวใบไม้ สีน้ำตาล หรือสีครีม การสวมใส่เสื้อผ้าโทนนี้จะช่วยปรับสมดุลธาตุในร่างกาย ทำให้ใจเย็นและมีสมาธิมากขึ้น
ในเรื่องของการสวดมนต์ภาวนา อันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่สำคัญที่สุด ผมขอแนะนำบทสวดที่มีพุทธานุภาพสูงในการปรับภพภูมิและเสริมกำลังใจ นั่นคือ พระคาถามหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย และหลวงตาม้า บทสวดนี้เปรียบเสมือนเกราะแก้วเจ็ดประการที่ครอบคลุมคุ้มครองผู้สวดให้พ้นจากภยันตรายทั้งปวง สำหรับชาวราศีกันย์ที่มักมีความคิดฟุ้งซ่าน การสวดมนต์บทนี้จะช่วยให้จิตรวมเป็นสมาธิได้เร็วขึ้น เคล็ดลับคือ ให้สวดด้วยใจที่สบาย ไม่ต้องเคร่งเครียด พนมมือทำความรู้สึกเหมือนมีพระพุทธรูปองค์ใสๆ สว่างๆ อยู่กลางหน้าอก แล้วแผ่เมตตาออกไปให้สรรพสัตว์ ให้เจ้ากรรมนายเวร บทสวดนี้จะช่วยเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร
หรือหากท่านมีเวลาน้อย บทสวดพาหงมหากา หรือพุทธชัยมงคลคาถา ก็เป็นอีกบทที่ทรงพลังมาก เพราะเป็นการสรรเสริญชัยชนะของพระพุทธเจ้าที่มีต่อหมู่มารด้วยวิธีต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้ท่านมีชัยชนะต่ออุปสรรคและกิเลสในใจตนเองได้เช่นกัน ขอให้สวดอย่างสม่ำเสมอทุกวัน แล้วท่านจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ นอกจากการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เราต้องกลับมาพึ่งพาศักยภาพของตนเองด้วย ชาวราศีกันย์เป็นคนมีตรรกะและเหตุผลดีเยี่ยม ลองนำกฎแห่งการสะท้อนหรือ law of mirroring มาใช้ดู กฎนี้บอกว่า โลกภายนอกคือภาพสะท้อนของโลกภายใน ถ้าท่านอยากให้คนรอบข้างดีกับท่าน ท่านต้องเริ่มดีกับตัวเองก่อน เลิกตำหนิตัวเอง เลิกกดดันตัวเอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ลองฝึกเขียนบันทึกความขอบคุณ หรือ gratitude journal ทุกเช้าหรือก่อนนอน วันละ สามถึงห้า ข้อ ขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่น ขอบคุณกาแฟอร่อยๆ ขอบคุณที่รถไม่ติด ขอบคุณรอยยิ้มของคนแปลกหน้า การฝึกจิตให้มองหาเรื่องดีๆ จะเป็นการจูนคลื่นสมองให้ดึงดูดเรื่องดีๆ เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ จำไว้ว่าสมองของเรามีระบบกัดกรองข้อมูล ถ้าเราสั่งให้มันมองหาแต่ปัญหา มันก็จะเจอแต่ปัญหา แต่ถ้าเราสั่งให้มันมองหาโอกาส มันก็จะเจอแต่โอกาส นี่คือวิทยาศาสตร์ทางจิตที่ไม่ต้องลงทุนสักบาท แต่ผลตอบแทนประเมินค่าไม่ได้ สำหรับชาวกันย์ที่ชอบความสมบูรณ์แบบ ลองเปลี่ยนมาชอบความก้าวหน้าแทน แล้วชีวิตท่านจะมีความสุขขึ้นมาก เมื่อท่านผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปได้ ท่านจะพบว่าตัวท่านได้เติบโตขึ้นอย่างมหาศาล ปีนี้เป็นเหมือนปีแห่งการสอบไล่ เพื่อเลื่อนชั้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้น บทเรียนที่ท่านได้เรียนรู้ ความอดทนที่ท่านได้ฝึกฝน จะกลายเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่ติดตัวท่านไปตลอดชีวิต ในอนาคตข้างหน้า โลกจะหมุนเร็วขึ้นอีก การเปลี่ยนแปลงจะรุนแรงกว่านี้ แต่ด้วยภูมิต้านทานที่ท่านสร้างขึ้นในปีนี้ ท่านจะไม่หวั่นไหว ท่านจะเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่รากอย่างลึก พายุจะแรงแค่ไหนก็ทำอะไรท่านไม่ได้ ท่านจะเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้าง เป็นหลักชัยให้กับครอบครัว จงภูมิใจในตัวเองเถิดครับ ที่ท่านได้รับเลือกมาเกิดในราศีนี้ และได้รับเลือกให้เผชิญบททดสอบเหล่านี้ เพราะฟ้าไม่เคยส่งบททดสอบที่ยากเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะผ่านไปได้ เหล็กกล้าต้องผ่านการตีและเผาไฟจึงจะเป็นดาบที่คมกริบฉันใด คนเราก็ต้องผ่านอุปสรรคปัญหาจึงจะเป็นคนเหนือคนฉันนั้น
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของซีรีส์ชุดนี้แล้วนะครับ ผมหวังว่าท่านผู้ฟังชาวลัคนาราศีกันย์ และทุกท่านที่ติดตามจะได้รับทั้งสติและกำลังใจกลับไปใช้นำทางชีวิต ข้อคิดสำคัญที่สุดที่อยากฝากไว้คือ ดวงชะตาเป็นเพียงแผนที่ บอกร่องมรสุมและทิศทางลม แต่คนขับเรือคือตัวท่านเอง หากท่านมีสติที่มั่นคง ปัญญาที่เฉียบแหลม และความเพียรที่ไม่ย่อท้อ ต่อให้พายุจะโหมกระหน่ำเพียงใด ท่านก็จะนำเรือชีวิตลำนี้ไปถึงฝั่งฝันได้อย่างแน่นอน จงอย่ากลัวเงากรรม แต่จงใช้แสงสว่างแห่งธรรม ไล่ล่าเงามืดนั้น ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นจากการร้องขอ แต่เกิดขึ้นจากการลงมือทำ ทำดี ละเว้นชั่ว และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ นี่คือคาถามงคลชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ที่ไม่มีเกจิอาจารย์ท่านใดมอบให้ท่านได้ นอกจากท่านจะมอบให้ตัวท่านเอง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่าน ก้าวผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ไปได้อย่างสง่างาม เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส มีความสุขกาย สุขใจ และพบเจอแต่กัลยาณมิตรที่เกื้อกูลกันตลอดไป หากท่านเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ และเป็นกำลังใจให้ท่านได้ก้าวเดินต่อไป ขอความกรุณากดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้กับคนที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานร่วมกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม และมีสติในทุกย่างก้าว สวัสดีครับ